สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ บรรยากาศยามค่ำคืนพี่น้องนะครับ คืนวันที่เจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่หน้าบ้านเจลอตเตอรี่ นะครับท่านผู้ชม จะพา เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับมารับชมเลขดังเลขกระแสจากเมืองเลย นะครับน้องไส้มาจากเมืองเลยลูกสาวเจลอตเตอรี่นะครับผม เออ เดี๋ยวไปฟังน้ำกันเพราะว่าก่อนเพิ่นจะกลับเมืองเลยนะครับท่านผู้ชม เขามาหลายงวดนี่พี่น้องงวดเขากับเขางวดลุดกับลุดนะครับงวดสองแปดตรงๆ นะครับงวดที่ผ่านมาลุดอยู่ นะครับจะมี เอฟ ซี รอ เอฟ ซี ถามกันเข้ามานะครับงวดวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับไปเบิ่งบรรยากาศ ยามเย็นยามแรงครัวบ้านเจลอตเตอรี่ นะครับ มื้อนี้เจแล้ว ทำเมนูอะไรหรือยังไง <laughs> พุ่นน้องทรายอยู่พุ่นพี่น้อง เดี๋ยวจังรอเดี๋ยวจังไปฟังน้ำกัน เขาบอกน้องทรายนะเหมือนตาวินเลย <laughs> นะครับสวัสดีน้องทราย
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวจังไปเบิ้งพี่น้องเดี๋ยวจังให้น้องทรายเขียนให้ เลขดังเลขกระแสนะครับ เออ พามาดูครัวเหมือนเดิม สวัสดีครับเจ
ดีค่ะ
เจกิ๊บเก๋นะครับผมสวัสดียามเย็นพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
เฮ็ดหยังกินแรงเลยเจ
แกงหน่อไม้ไส้ปลาหมึกไส้อันนี้แม่บ่าวเฒ่า
แกงหน่อไม้พี่น้อง วันนี้แกงหน่อไม
เพิ่นว่าอยาก้แม่แกงหน่อไม้สู้กินแน่ว่าซั่น
เออน้องไส้อยากกินบ่
แม่นเพิ่นว่าอยู่ทางพุ่นเพิ่นแกงบ่คือทางเฮา
ฝีมือฝีมือบ่คือเจเด้
แบบว่าทางพุ่นเพิ่นสิกินบ่กินข้าวเบียร์
เอาเจมันนี่คือสดใสแต่มันนี่
โอ้ยสดใสจังได
ไปตั้งไกลกันไปพ่อกันอยู่พุ่นอ่ะพี่น้องอยู่ทั้งไหนก็
ฮะ
ร้านกาแฟเจ
ร้านกาแฟปั๊มพุ่นล่ะเนาะ
ไปพ่อเจอยู่พุ่น
บ่ได้นัดหมายเด้
เออ ปาดคืออวดตัวเจคือฝนดุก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 
อ้วนรั่ว แซ่บแต่แซ่บสิเอาต้านนี้เลย
อืม เอาคือหอมใส่ผักกระเงี้ยงนะติ
ยัง
ปาดขนาดท่านนี่ใส่ผักกระเงี้ยงยังหอม
ยังยัง มันเป็นหน่อไม้อันนั้นแม่บ้าวเฒ่ามื้อนี้หน่อไม้อันขี้บ้านเฮาแม่
อืม น้ำแมง น้ำไม่ขี้น้ำไม่น้ำไม่ตาม
ตามท้องไร่ท้องนาห่วยเฮา
ห้วย น้ำไม่ตามห้วยเห็นบ่
ค่ะ
อืม
สิแล้วเวลาสิเอานี่บึ้มลงก็คือแล้ว
น้ำไม่ตามห้วย อ่ะ
แต่ว่าเจ้ให้เขาเบียร์สุกก่อน
เอา ไปเบิ่งเมนูมื้อนี้มีเมนู อ่า พิเศษอีกเมนูหนึ่งท่านผู้ชม มื้อนี้เจมีผู้ซอย นะครับเจมีผู้ช่วยนะครับ เชฟบอยจากเมืองเลย <laughs> ฮ้อนบ่อยๆ ร้อน อยู่กับเตา โอ้อะไรอยู่บนเตาน้องทราย
กุ้งค่ะ
<laughs> เอาพี่น้องนะครับเมนูปาด คุณท่านผู้ชม อันนี้ก็สุดยอดฝีมือให้กันเนี่ยน้องทรายเฮ็ดกับข้าวเก่งพี่น้อง
บ่แซ่บปานใด
<laughs> บ่คือเจวะน้องทราย
บ่คือเจค่ะ
บ่คือเจเจแล้วฝีมือ
หรือบ่ใส่ชูรสหลาย
เออเจโอ้ยเจแล้วเจแล้วหนักเด้น้อง
รสหลายชูรส
แล้วหนัก เจแล้วหนักอุมามิปาดกุ้งท่านผู้ชม นะครับ อ่า
อะไรนะ
อืม
โอเค
พี่น้อง ย่างกุ้งกับส้มตำกับแกงหน่อไม้กับสุดเท่านั้นท่านผู้ชมเด้อมากินข้าวแรกน้ำกันมาเนี่ยคุณนะครับหมกฮุงกับฟานไว้แล้วเด้อเจ เจหรือน้องไส้วิจะตำนะครับผมเจอกันตอนเย็นที่เกาพี่น้องเมนูยังบ่แรง <laughs> ทายพ่อให้ได้เวลานะครับเนาะเดี๋ยวจังเบิงเดี๋ยวให้น้องไส้เขียนให้นะครับเลขดังเลขกระแสจากเมืองเลยนะครับผม
สวัสดีค่ะ
ปาดคือส่งแลนให้ละเจ
สวัสดีตอนค่ำๆคือเก่าแล้วค่ะผู้ชมวันนี้มาหาเจโรตาลีคือเก่า
แกงหน่อไม้แม่เบ้าเฒ่า
เอา เจโรตาลีปาดแกงหน่อไม้
พี่น้อง
แกงหน่อไม้บ้านๆเฮาแหม่
ปาดจะแซ่บแท้
ใส่ปลาหมึกแหม่เบ้าเฒ่า
อันนี้น้องไม่ตามหวยเฮ้าเขาเรียกว่าน้องไม่อย่างนี้ตามหวย
หน่อไม้ขี้
น้องไม่คีติเจ
อันนี้มันเป็นหน่อไม้ขี้ดินี่
เอาแม่นบ่เจ
หน่อไม้ไผ่เลี้ยงดินี่
เอา
ไปเลี้ยงขี้น่ะ
เจคือว่าน้องไม่นั่น
กะขี้บวกไปเลี้ยงน่ะ
ขี่บัวไปเรื่อง
จะบอกไปทีไปเจ
เอาสองอย่างเอาหน่อไม้ขี้กับไปเลี้ยง
เออ
โอ้
เออ
เปิดบ่
อืมพี่น้องไหม
เจ๊ก็จะหอนเอา
ฮ้อน
ฮ้อนพี่น้องบรรยากาศมันน่าฮ้อน
เอามันนี่ก็ได้กินหอมอีหยังหึ
เอาผักกะแยง
บ่แม่นบ่ได้หอมกินผักกะแยงเลย
หอมเลยเนี่ย
กุ้งบ่
บ่หอมก็กินกุ้งปิ้งนี่ล่ะ
หอมจริงกุ้งพุนเด้
กินกุ้งปิ้งกุ้งเผาบ่ฮะ
เอามาเนี่ย ไปส้มฝีมือน้องไส้พี่น้องน้องไส้
ตำบักหุ่ง
น้องไส้ถามบนนวดนี่สู่เจว่าได้เด้
เอามาสู่เจ๊บ่ได้
เอา
เจแล้วหนักอุมามิ
ดอก เอาให้ยังบ่อย
ย่างกุ้งครับ
อู้ย่างกุ้งป๊อดจังได้จะกินเหลือนี่แหมสมาหลายแท้
ย่างกุ้ง อืม
กินเหลือโอ้
ยังได้ให้กินเหลือ
เมนูเมนูนี้นะคะ
อ่ะท่านผู้ชม
ส้มตำค่ะ
ส้มตำส้มตำพี่น้องให้
ย่างกุ้งหอมหอม
ให้น้องไส้ไอ้ตำส้มตำก่อนจะให้น้องไส้เขียนให้เลขดังเลขกระแสเพราะว่ามืออื่นมือฮื้อน้องไส้ก็จะกลับเมืองเลยแล้วไปเจอกันที่ตลาดนาอ้อใช่ไหมน้องไส้
ใช่ค่ะ
เออไปอุดหนุนน้องไส้เด้อพี่น้องเด้อถามน้องเออขายปงขายปลาปลาสดปลาสดก็อร่อยอืม
หลายหลายอย่างมากนะคะ เนื้อหวาน
เนื้อหวานแม่นขึ้นเผาเนื้อหวานเนื้อหวานไม่คาวพี่น้องปลาบ่อดินปลาบ่อดินรับประกันเลยเนื้อหวานไม่คาวปลาบ่อเลี้ยงครับเลี้ยงบ่อดินเผาออกมานี่เนื้อหวานหอม
เอาเสน่ห์ปลายจังหวัดมัน
นี่
ตัวแทนเจลอตเตอรี่
ไม่
เออ
ไม่รู้ว่าจะแซ่บ
จะแซ่บบ่มื้อนี่
เออ
เอา
อร่อย
น้องไส้ว่ายอมรับสู่เจบ่ได้ว่าท่าน
เอาตำกุ้งสดพร้อมบ่ใส่
บอค่ะตำธรรมดา
กุ้งย่าง
โอ้นึกว่าจะทำตำกุ้งสดด้วย
อันนี้อันนี้กุ้งย่าง
เดี๋ยวนะคะ
อืมน้องไส้ก็เก่งเรื่องทำอาหารนะท่านผู้ชมอะไรอย่างน้องไส้
ขาดชูรสนะขอชูรสหน่อย
ขาดชูรสขาดชูรส
ชูรสให้หน่อย
กินกุ้งวันนี้บ่าวเฒ่าเลี้ยงกุ้งสดๆน้องสาวมาจากเมืองเลยบ่าวเฒ่าเพิ่นก็ได้ถือโอกาสเลี้ยงน้องสาวเพิ่นนำ
อ่า อืม อืม
มาเอาเลขน้ำเพิ่นนำเลขกระแสเลขดังจากเมืองเลยนะคะคุณผู้ชม
อืม
ปลาร้า
บ่ว่างเนาะ
โอ้ผู้ใดเนาะโทรมาหาแม่หมูใจเย็นๆก่อนเด้อค่ะแม่หมูอัดคลิปก่อนเอาคุณ
บ่ว่าง
ปลาร้าเนี่ย
ปลาร้าอยู่ไหม
กับแม่
ปลาร้าอยู่ข้างในอ่ะ
อยู่ข้างในแกงหน่อไม้อยู่
อืม
เราอ้วนเหมือนกันเลย อืม
เบิ่งฝีมือมื้อนี้ฝีมือน้องทรายส้มตำท่านผู้ชมอืม
โอ้ยหอมมื้อเช้านี่เพื่อนก็ตำแตงให้กินแซ่บ
น้องทรายอาจจะประสูเจเพราะว่าเจแล้วหนักยัง
สุด
หนักสุดรถแล้วน้องทราย <laughs> พี่น้อง
กินทีผมร่วง
เจแล้วขูลงใส่เราได้สุรสเนี่ย
มื้อเช้านี่ตำแตงกับเบิดสองกว่าถาด
อืม
น้องไส้เป็นตำสู้กินมื้อเช้านี่
น้องทรายก็ตำอร่อยท่านผู้ชมน้องทรายก็เฮ็ดกับเขาวเก่ง
เก่งเหมือนแม่
เหมือนเจนะครับ
ตะวินก็ทำเก่งนะ
ตะวินนะครับไทยอาหารไทยอร่อย
กับข้าวไทย แต่ แต่ฝีมือ ก็สุดยอดเหมือนกัน
ใครจะเป็นคนชิม
ไม่หมูซิมเลยน้องทราย
แม่หมูชิม โอ้ยหอม
โอ้หอม
หอมนะ
โอ้หอมมะนาวอืม หอมมะนาว กุ้งจะไหม้แล้วบอบอย
บอยบอยมา มามากลับให้พี่หน่อยนะ พี่เอาลงเมื่อกี้นี้
เออเบิ้ง พี่น้อง
โอ้หอม
ตลาดนาอ้อเด้อพี่น้องเด้อแม่นบ่น้องไส้
ใช่ค่ะลอตเตอรี่
อ่าไปอุดหนุนลอตเตอรี่น้องไส้ไปอุดหนุนปลาพี่น้องนะครับปลาบ่อดินนะครับไปทักทายน้องไส้ได้กระถามว่าตัวใดตัวใดดังตัวใดข้าเจ้าเป็นกระแส
ไป
ตัว
ไหนชิมสิคะ
โอ้น้ำลายไหล
ขออนุญาตใช้มือนะคะ
น้ำลายไหลน้ำลายไหล
รถลาว
อืมรสอีสานเฮา
อีสานบ้านเรา
อืม
ขาดอะไรคะ
อุ้ยน้องใจเอ้ย
อืมน้องไส้เอ้ยยังไง
น้องใจบ้านดุงแล้ว
เค็มก็
แล้วก็ขูดเส้นใส่อีก
เออ
จ้ะ
แสดงว่าปลาร้าเค็มไป
ปลาร้าเค็ม
ใช่ เยี่ยมมาก
เออ
เคยเติมเทปไปครั้งนึงแล้วมันเค็ม
ถ้าเค็มก็ต้องนี่อูมามิ
มัน
อูมามิก็ไม่อยู่แล้วรุ่นนี้ มันต้องขูดเส้นใส่อีก
เออ
บ่ยากเรามีทางออก
อ่าเดี๋ยวรอน้องทรายตำก่อนนะท่านผู้ชม
ค่ะ
ค่ะ
ครับท่านผู้ชมเบิ่งเมนูมื้อนี้
กินห่อนๆแซ่บได้ป่ะเฒ่า
ครับกุ้งอันนี้
กุ้งบ่เฒ่าสดสด
ในว่าตลาดคลองถมเจ
สดสด
แต่ว่าปั่นไหนเบาเท่าเลือกเอาสองสองไส้ อืม
ป่ะ
แมนนี่พี่น้อง มื้อนี้
ผู้ย่างกับฝีมืออยู่ดอกเจ๊จัง
แมน เชฟบอยเป็นคนย่าง
เชฟบอย
เตรียม
เหลืองพอดี
ค่ะ
น้ำลายไหลแกงมาใหม่เลยนะ
ข้าวห่อนๆได้เบาเท่า
เอาเดี๋ยว
กินตอนนั้นห่อนมันแซ่บ
ให้น้องไส้อ่าเขียนเลขดังเลขกระแสให้พี่น้อง
ฮะ
นะครับผม อ่าท่านผู้ชมให้น้องไส้เขียนให้นะพี่น้อง
เลขดังเลขกระแส
อันนี้เจ้าตัวมาเลยเจ้าตัวมาเองพี่น้อง ธรรมดาน้องไส้ก็จะส่งส่งให้เจลอตเตอรี่พี่น้อง นะครับวันนี้ ให้น้องไส้เขียนให้เลยเลขดังเลขกระแส สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดน้องไส้
ปาดกุ้งไหมกุตถาดเลย
พี่น้องไม่กินข้าวแรงน้ำกัน
แกงมาใหม่ก็เป็นมอมอค่ะคุณผู้ชม
นะคะ
อ่า
เลขดัง
เลขดังงวดสองแปดนี่ก็เข้าตรงๆเด้อพี่น้องเด้อ เป็นตัวเลขที่ อ่าทางเมืองเลยหาลอตเตอรี่หลายได้อพี่น้องได้อแผงน้องไส้นี่คือไม่มีแล้วตัวนี้
ศูนย์ห้าป่ะ
ขีด ขีดเส้นกลางไว้น้ำในน้อง
ใช่ค่ะ
ศูนย์ห้าหนึ่งสอง
ไส้ขีดเส้นกันไว้น้ำนะ
ขีดเส้นกันยังไงสแลปเส้นอย่างนี้เหรอคะ
บอ กันมันซื้อ เออ
คิดเชียงไม่ลบไหม
อ๋อถ้าเป็นขีดเนาะ
เออ
เออนั่นแหละ
มันไกลเออนั่นแหละน้องไส้
โอเคค่ะ เขียนตัวใหญ่ๆกว่าไม่เห็น
เออ
อืม
<laughs> ศูนย์หาเบาเถากระดังคักตัวนี้พี่น้อง
สองเจ็ด
ศูนย์ห้าหนึ่งสองสองเจ็ด เลขดัง
ค่ะ งวดนี้จะไม่ค่อยสูงนะคะ
สามห้า
เก้าห้าโอ้
เก้าห้า
เลขบ่าวเท่าตัวนี้
โอ้เลขเบาเท่าศูนย์ห้าสามห้าเก้าห้า อันนี้
โอ้ อันนี้เลขกระแส
อ่าเขียน เขียนมาใหม่ก็ได้ทั้งสาย
ได้ค่ะ
เขียนอ่าเขียนต่อเลขกระแสเอาไป
ลืมไปเลยนะ <laughs> อยู่ในหัวพอดี เลขกระแส ศูนย์เก้า เก้านะคะ
ศูนย์เก้าพี่น้อง สามหนึ่งเขียนตัวใหญ่ให้ได้มาลองใส่
ใช่ค่ะ
สามหนึ่งเลขนายกนะ สามแปด
สามแปด
สามแปด เจ็ดห้า อีกตัวหนึ่งใส่ข้างล่างได้ไหมคะ
ได้ตั้งใส่
แปดเก้าโอ้
โอ้
เดี๋ยวหนูจะขีดขีดตัวเน้นให้นะ
ทางทางเมืองเลย ทางเมืองเลยเจ็ดเก้าไม่ดังเท่าไหร่
มันมีฮอตตัวเน้นพร้อมบ่ใช่
ใช่ค่ะ เจ็ดเก้าก็ดังอยู่
โอ้
แต่มัน
ค่ะ
แต่แปดเก้ามาแรงกว่า
มาแรงกว่าอืม เลขกระแสเน้นที่ แปดเก้ากับสามหนึ่งแล้วก็ศูนย์เก้า
ค่ะ
อืม
เลขดังตัวนี้
เลขดัง
อืม
ศูนย์ห้า
ใช่ค่ะ เลขติดห้ากับติดเก้านะคะงวดนี้
อืม ทางซ้ายขีดตัวนี้ให้หน่อยขีดฟึบฟึบแล้วก็นี่
ได้ค่ะ
อืม อ่ะท่านผู้ชม
แต่มีตัวระวังด้วยตัวหนึ่ง
อ่าระวังตัวหนึ่งตัวไหนทางซ้ายเขียนไว้เลย เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่งอืม
ค่ะอีกตัวหนึ่งนะคะ
เก้าหนึ่งกับสองห้าแถม
แถม ใช่
อ่า
มีตัวระวังนำ
เผื่อเผื่อมีคนชอบ
อ่า อ่า
นี่จะประมาณนี้
เอา เอาน้องสายหันมานี่น้องสายเออ เอาท่านผู้ชมนะครับเลขดังเลขกระแสจากเมืองเลยนะครับผมเลขดังศูนย์ห้าหนึ่งสอง เห็นมันน้องสายติดมือน้องสาย เออ ศูนย์ห้าหนึ่งสองสองเจ็ดสามห้าเก้าห้านะครับเลขดังน้องสายเน้นให้สองคู่ศูนย์ห้ากับเก้าห้า เลขกระแสพี่น้องศูนย์เก้าสามหนึ่งสามแปดเจ็ดห้าแปดเก้าเน้นให้ที่ศูนย์เก้าสามหนึ่งแปดเก้านะครับแล้วก็เลขระวังตัวนี้น้องสายบอกแถมไว้หน่อยเก้าหนึ่งกับสองห้าหาผู้ใดมักด้วยพี่น้องเด้อบอมักกับบ่เป็นหยัง
อยู่ในหมวดลอตเตอรี่ได้ขายดี
ลอตเตอรี่ที่ขายดี
สิบสองตัวนี้ ค่ะ
เก้าหนึ่งกับสองห้า นะครับเน้นคือเลขกระแสคือศูนย์เก้าสามหนึ่งกับแปดเก้า นะครับเลขดังเน้นที่ศูนย์ห้ากับเก้าห้าเอาแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อนะครับ เอาเพิ่นเห็นบ่ทั้งนี้แจ้งๆก็ได้พี่น้อง นี่น้องไส้เขียนให้ตัวยังไง นะครับผม เอามากินข้าวแรกน้ำกันที่บาทนี่เบิ่งเมนูธรรมชม เอาขอบคุณน้องทราย
ขอบคุณค่ะน้องทราย
นะครับขอบคุณน้องทรายพี่น้อง
ค่ะ
มาจากเมืองเลยมาหาเจลอตเตอรี่นะครับผมพอกันคลิปหน้า
เอาสุกประมาณน้ำกันนะท่านผู้ชม ข้างหน้าค่ะคลิปนี้
สวัสดีครับ